สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปไหว้ศาลเจ้าอันศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะ ระหว่างทางก็จะพาชมสถานที่บรรยากาศสวยๆ และภูเขาฟูจิอันสวยงามด้วยค่ะเพื่อนๆ ก็มาถึงแล้วนะคะ สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ของเราค่ะ ก็สูงชันค่ะ อันนี้แค่สเต็ปแรกเองนะคะเพื่อนๆ เราขึ้นมาในช่วงพระท่านปฏิบัติกิจนิมนต์อยู่ค่ะเพื่อนๆ เลยได้ยินเสียงจังหวะเคาะอยู่ค่ะ ชมบรรยากาศรอบๆค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากๆเลยค่ะ ทำให้จิตใจสงบสุขมากๆค่ะ นี่ก็เป็นส่วนแรกของศาลเจ้าที่นี่นะคะ แล้วเราก็จะไปชมชั้นที่สูงที่สุดของศาลเจ้าที่นี่ค่ะเพื่อนๆ เราจะขึ้นกระเช้าไฟฟ้าไปค่ะ อากาศดีๆเราจะเห็นฟูจิ ภูเขาฟูจิด้วยนะคะ แล้วเราก็จะขึ้นกระเช้าลอยฟ้าไปค่ะ กระเช้าลอยฟ้าก็บรรจุคนได้ 20 คนนะคะ แต่สถานการณ์ตอนนี้มีประมาณอยู่ 7 คนค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะ ไปชมบรรยากาศข้างบนกันค่ะ ข้างบนก็ความสูงประมาณ 1,153 เมตรค่ะ ก็สูงพอประมาณเลยนะคะ พอให้มองข้างล่างแล้วเสียวค่ะ บรรยากาศข้างบนสวยมากค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ก็มาถึงแล้วนะคะเพื่อนๆ
これはこれでいい。
ข้างบนกับข้างล่างบรรยากาศอากาศแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ
すごいね。あ、あそこか。
ข้างล่าง
うんうん。
อากาศประมาณ 18 องศาค่ะ ข้างบนนี้ก็ประมาณ 11 องศาค่ะเพื่อนๆ
これ何も見えない。
แล้วก็มีเมฆหมอกลง
何も見えない、下が。
ปกคลุมหนาเลยค่ะ มองอะไรแทบจะไม่เห็นเลยนะคะ
ないない。
ที่ตั้งใจว่าจะขึ้นมาดูภูเขาฟูจิ
下だけ。
ก็ไม่เห็นนะคะ มองไม่เห็นเลยค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ บรรยากาศข้างบนดีมากๆเลยค่ะ
これが有名な人。
ก็ท่านผู้นี้ก็
日蓮聖人。うん、この人。
เป็นบุคคลสำคัญของที่นี่นะคะ
日蓮さん。
สาธุค่ะ
日蓮聖人。で、これが、ここは来ないでしょ。行ってみるか。左側こっち。
แล้วก็จะขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ชั้นที่สูงสุดเลยค่ะ ระหว่างที่เดินไปก็จะเจอดอกไม้สวยงามค่ะ
温水すごい。
มีต้นไม้ใหญ่ๆเลยนะคะ ที่ญี่ปุ่นก็จะอนุรักษ์ต้นไม้นะคะ อนุรักษ์ต้นไม้ใหญ่ๆค่ะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ จุดสูงสุดของที่นี่เลยค่ะ
すごいこれ。
และแน่นอนที่สุดนะคะ ก่อนที่จะเข้าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ เราก็ต้องล้างมือล้างไม้ ล้างปากให้สะอาดค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปในที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชม ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
写真撮る？